รัฐบาลโลก ไอ้ยะ โอ้ย CP9 นั่น
消すだけだ。
มาแล้วล็อบลุจิ
アリ一匹逃がしはしない。
CP0 CP0 ร่างตื่นล็อบลุจิ
ふんはっ。
ค่าระยะกลาง
ランキャン。
ค่าระยะไกล
こんなものか。
เป็นตัว
カミソリ。
ว้าว
強くなったのは何もお前だけじゃない。うん、はっ、うわっ、主眼六王眼。
ไปแล้ว
貴様、遊びじゃねえんだよ。
ผมมีลูฟี่แล้วว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เรา มาดูนะครับ เขามีตัวละครใหม่เข้านะครับ นี่เป็นล็อบลุจินะครับ เป็น Peak Step Up นะ ก็จะ 40 50 50 ก็จะได้ 1 step เนี่ย จะได้ตัวสะสม 25 ชิ้นนะครับ 25 ชิ้น ครบ 500 ชิ้น ถ้ายังเปิดไม่ได้ ก็ไปปลดล็อกได้นะครับ เป็นเหมือนการการันตีเหมือนกันนะครับ ตัวล็อบลุจิเนี่ยรายละเอียดตัวละครนะครับ อันนี้จะมากับคาคุนะ เป็นตอนที่เป็น CP0 นะครับ ดูคาคุก่อนก็ได้นะครับ คาคุเนี่ยยังไม่ใช่ตัว EX นะครับ เป็นตัวแบบธรรมดานะ <coughs> แต่ถ้าใครอยากสะสมก็สะสมได้นะครับ เป็นธาตุแสงสีขาวนะ ส่วนลุจิเป็น สีน้ำเงินนะครับ เป็นธาตุสีน้ำเงิน ก็จะเปลี่ยน เขาเรียกว่า เปลี่ยนลักษณะความถนัดได้นะครับ ความถนัดแรกอาจจะเป็นรองเท้านะครับ ในการแบบชิงธงไวนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นโล่หรือเป็นหมัดได้อย่างนี้นะครับ เหมือนลูฟี่นะครับ อันแรกจะเป็นเท้าวายุนะครับ skill ระยะกลางนะครับ แล้วก็ อันที่2จะเป็น skill ระยะไกลนะครับ พุ่งชนนะครับ แล้วก็ร่างตื่นเนี่ยจะเป็น skill โจมตีนะครับ น่าจะเป็น ระยะ กลางกับไกลนะครับ หรือไกลกับไกลผมไม่แน่ใจว่ะนี่เจอแล้ว เป็น ระยะไกลนะ โอ้ย เป็นภูมิแพ้ อันนี้ก็เป็นระยะไกลนะครับ หมัดหกราชัน อ่ะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็ลองไปสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดสุ่ม เขามีให้สุ่ม 3 เพชรนะ ลองดูก่อน เผื่อจะได้นะครับ อ้าว มีลุ้น ไม่มีแล้ว ได้เปล่า เฮ้ย
手も足も出せねえぞ。
มาแล้ว <laughs> ตัวอะไรวะ โอ้โห
俺はガキはごめんだぜ。
สัตว์เอ้ย ชินยอนพิง มาทำไมครับ หลอกให้กูดีใจ <laughs> นะครับ ถ้าใครไม่อยากแบบไปสุ่มแบบ step up เสียเพชรเยอะๆนะครับ ก็วันละ3เพชรก็ได้ครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวที่เราไม่ได้อยากได้มากนะครับ ก็เอาซะหน่อย อันนี้ฟรีนะ 10 ครั้ง ไหนลองดูซิ
よっしゃ、行くぞ。
ตัวดีๆจะออกมาบ้างเปล่า อันนี้ยากครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตัวเจ๋งๆออกมาให้เราหรอก อ้าว โอ้โห
カラーズトラップ。
ตกใจ นี่หลอกกู2รอบแล้วนี่ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากได้ล็อบลุจิร่างแบบตื่นแล้วนะครับ นี่เป็นตัวระดับ EX นะครับ ก็ไปเปิดสุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ นี่ดู skill ปิ้ง ปึ้ง <laughs> เอาละ